อุปสรรคของคนที่เคยโดนแฟนหรือสามีนอกใจเนี่ยเราไม่สามารถจะกลับมารักกันใหม่ได้ ทั้งๆที่ผู้ชายเขาก็รู้สึกว่าเขาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเขาก็ให้คำสัญญาแล้วว่าเขาจะไม่ไปนอกใจอีก อุปสรรคเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ย3ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่1ก็คือเรากลัวความไม่แน่นอน ว่าเราเนี่ยจะสูญเสียเขาไปอีกครั้งหนึ่งจะสูญเสียครอบครัวไปอีกครั้งหนึ่งในขณะเดียวกันเราก็กลัวว่าเขาก็จะไปหาผู้หญิงคนอื่นๆอีกนะคะในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยกลัวไปก่อนกับอนาคตที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะให้คำมั่นสัญญาแล้ว เราก็มีความกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ข้อ2นะคะก็คือความรู้สึกระแวงค่ะว่าเขาจะกลับไปมีพฤติกรรมนั้นอีก ไม่ว่าเขาจะทำยังไงนะเราก็ไม่สามารถจะกลับไปเชื่อมั่นได้ว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นคนเดิมก็คือไม่นอกใจนะคะ เพราะตัวเราอะลืมอดีตไม่ได้นะคะทำให้ความทุกข์ใจของเราเนี่ยมันยังไม่หายไปไหน มันรู้สึกว่าจุกในอก แล้วทรมานเหมือนกับการตกนรกทั้งเป็น ความคิดนี้มันมาจาก สิ่งที่เราเนี่ยคิดกับตัวเองค่ะว่าเราไม่ดีพอ เราไม่มีคุณค่าพอ เราไม่น่าสนใจหรือเราไม่น่าดึงดูดเพียงพอนะคะ แล้วหลักๆเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไปเปรียบเทียบตัวเองกับผู้หญิงคนอื่น หลายๆ ครั้งเนี่ยเวลาโค้ชให้คำปรึกษาเนี่ย เราจะได้รับรู้ว่าความคิดของผู้หญิงนะคะที่เคยถูกนอกใจเนี่ยเขาเหล่านี้เนี่ยก็จะคิดว่าสามีเนี่ยมีคนที่แวดล้อมไปด้วยผู้หญิงเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานด้วยหรือว่าคนที่ต้องติดต่องานกันเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดความระแวงเกิดขึ้นว่า ตัวเราเป็นแค่แม่บ้านเลี้ยงลูกนะคะแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับผู้หญิงทำงานที่ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งมีความมั่นใจ สิ่งเหล่านี้มันต้องทำให้คุณเนี่ยกลับมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็กลับมาดูตัวเองว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแม่บ้านก็ตาม แต่ว่าคุณก็ต้องรู้ว่าคุณเนี่ยมีจุดดีจุดเด่นอะไร มีไฮไลท์อะไรนะที่สามารถจะมัดใจสามีไว้ได้ค่ะ และข้อที่3นะคะก็คือว่าการให้อภัยเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ เพราะว่าเราให้อภัยไปโดยที่ใจลึกๆเราเนี่ยมันยังติดค้างอยู่ ในใจลึกๆเรามันจะรู้สึกว่าเราโดนทรยศเราโดนหักหลัง นะคะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำร้ายเราเกินกว่าที่จะให้อภัยได้ แต่เราต้องให้อภัยเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการจะรักษาครอบครัวให้อยู่ นะ รักษาครอบครัวเพราะเห็นแก่ครอบครัว เห็นแก่ความรู้สึกของลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยการสะสมความรู้สึก การทับถมความรู้สึกของตัวเองไปมากๆเข้านะคะ แต่ในใจลึกๆของตัวเองมันยังไม่ได้ถูกให้อภัยอ่ะ มันทับถมความรู้สึกลบๆแบบนั้นเรื่อยๆนะคะ มันก็จะแบบเกิดการระเบิดขึ้นมาในสักวันหนึ่ง เพราะว่า ความปล่อยวางของคุณมันยังทำไม่ได้ค่ะ เขาอยากจะแนะนำว่าการปล่อยวางมันคือการที่เราเนี่ยต้องลืมในสิ่งที่มันเป็นอดีตที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ สามีก็กลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่เขาจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย solution ก็คือ 1 ค่ะ อยากให้ปล่อยวางเรื่องที่ผ่านไป เพราะเราไม่สามารถจะย้อนอดีตได้ ให้โฟกัสกับปัจจุบันเท่านั้น 2 คือถ้ามีเรื่องอะไรที่เราเนี่ยมีส่วนที่ทำให้เกิดความผิดพลาดว่าสามีรู้สึกไม่เติมเต็มอะไรบางอย่าง เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานอกใจ ให้กลับมาปรับในส่วนของเราก่อนนะคะทำตัวเราเองให้ดีขึ้นค่ะ และข้อ 3 นะคะ อย่าคิดว่านี่คือความโชคร้ายหรือว่าเป็นชะตากรรมนะของคนอย่างเรานะคะ เพราะว่าการที่เราคิดว่าเราต้องชดใช้กรรมร่วมกันเนี่ยมันทำให้เรา เหมือนกับว่าต้องยอมทนกับสิ่งที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันมาจากพฤติกรรม ของทั้งคุณและเขาด้วยนะคะมันไม่ใช่ของเขาคนเดียว มันเกิดจากบางครั้งเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นการกระตุ้นของคุณก็ได้ว่าทำให้เขาเนี่ยไปมองผู้หญิงคนอื่นนอกบ้านที่ดีกว่าคุณ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปต่อด้วยกันเขาอยากจะให้ทุกคนมองปัญหาค่ะว่าการนอกใจที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นบททดสอบของความรัก ที่จะช่วยให้รักของคุณแข็งแกร่งขึ้น การที่เราได้ทำบททดสอบ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ฝึกทำโจทย์ ข้อนั้นเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น นะทำให้ความรักมันดียิ่งขึ้นค่ะ หลายๆคนเนี่ย หย่าร้างกันไปแล้วก็กลับมารักกันอีก แล้วทำให้ความรักของเขาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันเป็นเพราะเราได้เติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายมากขึ้น เราได้เข้าใจกันมากขึ้น เราได้สื่อสารดีๆกันมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาหา solution ร่วมกันค่ะ แล้วถ้าใครนะคะที่เจอปัญหานอกใจแล้วยังไปต่อไม่ได้ ถึงแม้ว่าสามีอยากขอโอกาสแล้วก็อยากจะกลับมาแล้วเนี่ย แต่ตัวคุณเองหรือเปล่าที่ยังให้อภัยเขาไม่ได้นะคะ อยากให้มาเรียนรู้กับโค้ชในคอร์สนี้นะคะ ที่ชื่อว่าคอร์สทวงรักจากมือที่ 3 ค่ะ ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลย